เม็ดมะม่วงทอดเกรด A สินค้าขายดีตลอดกาลขนาดครึ่งกิโลกรัม เม็ดใหญ่จัมโบ้ลดพิเศษสุดๆ เหลือเพียงห่อละ 199 บาท จากปกติห่อละ 239 บาท
วันนี้ในกรุงเทพธุรกิจเนี่ยนะคะลงเอาไว้ในคอลัมน์บนความเคลื่อนไหวที่เขียนโดยเทพจร หัวข้อของเขาวันนี้ก็คือปาร์ตี้กระชับอำนาจเช็ค 16 พรรคกองหนุนรัฐบาลค่ะ โดยเนี่ยนะคะในคอลัมน์นี้เนี่ยก็ลงเอาไว้เนี่ยนะคะบอกว่าแน่นอนนะคะสิ่งที่กำลังถูกประเมินจากปาร์ตี้ค่ำ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการเช็คเสียงและก็ความปึกของสสทั้ง 251 คนใน 16 พรรคร่วมรัฐบาล และก็ถูกตอบว่าใช่ในประเด็นนี้จากปากของคุณวราวุฒิศิลปะอาชา ที่ย้ำว่ามันคือการส่งสัญญาณว่าการทำงานของรัฐบาลนั้นจะอยู่ในเรือลำเดียวกันหากเครื่องยนต์ส่วนไหนเสียหรือว่ารั่วเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องช่วยกันปะผุเพื่อนำรัฐนาวาเนี่ยไปให้ถึงฝั่ง และเหตุที่ต้องปะผุตามความหมายของคุณวราวุฒินั้นนะคะก็เชื่อว่ามันสอดคล้องกันกับปัจจัยที่พรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสค่ะที่มีสสรวมกัน 16 เสียงเนี่ยประกาศเป็นพรรคอิสระไม่ขึ้นกันกับฝั่งรัฐบาลและก็ไม่ชัดต่อการเข้าสังกัดพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งสถานการณ์ของรัฐบาลนะคะก็ยังคงถูกประเมินจากหลายทิศหลายทางด้วยกันว่าอยู่ในช่วงขาลงแล้วก็ถูกฝ่ายค้านเนี่ยประมาททุกวันว่าไปต่อไม่ไหวและบิ๊กตู่เนี่ยจะตัดสินใจยุบสภาก่อนถึงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยในช่วงนะคะเปิดสมัยประชุมสภาก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้ฝ่ายค้านเนี่ยเดินเกมซักฟอกพลเอกประยุทธ์นะคะที่คุมเสียงในสภาไม่อยู่เนี่ยอาจจะแพ้แบบเสียหน้าให้กับพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ปัจจุบันนั้นมีเสียงไม่ได้ทิ้งห่างไปจากรัฐบาลมากนักเลยค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย7พรรคมีสสรวมกัน208เสียงค่ะหากว่ารวมกันกับพรรคของผู้กองธรรมนัสที่กุมเสียงสสเศรษฐกิจไทยอีก16เสียงและอาจจะมีเสียงจากพรรคเล็กนะคะมาเติมเต็มได้อีก8เสียงเนี่ยจะทำให้ฝ่ายค้านมีพลังถึง232เสียงห่างจากรัฐบาลแค่เพียง19เสียงเท่านั้นเอง แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะจะมีข่าวออกมาว่าคุณอนุทินนะคะ อ้างตัวเลขสส260เสียงโดยดึงเอาสสงูเห่าจากฝ่ายค้านเนี่ยมาได้กว่า10เสียงเพื่อที่จะหนุนพลเอกประยุทธ์ให้อยู่ในอำนาจต่อแต่ว่าตัวเลขที่ว่ากับสัญญาลมปากยังไม่มีอะไรที่มันการันตีให้พลเอกประยุทธ์นั้นอุ่นใจได้นะคะว่าจะไม่แพ้เกมในสภา ตรวจสอบนะคะศึกการเมืองที่บิ๊กตู่เนี่ยต้องเผชิญเมื่อเวทีสภาเปิดเนี่ยมันจะมี4เรื่องใหญ่ๆค่ะเริ่มจากการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ2ฉบับด้วยกันซึ่งก็จะเป็นนกลไกที่ชี้อนาคตนะคะว่าขั้วอำนาจเดิมเนี่ยจะได้กลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งหน้าไหมและก็2ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะกับการแก้ไขมาตรา272เพื่อปลดอำนาจสวแหละค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็น เรื่องสำคัญนะคะที่จะเข้าสู่สภากับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะ ซึ่งวาระนี้แม้รัฐบาลจะไม่กังวลใจเพราะว่ายังมีความเชื่อว่าสภาเนี่ยจะไม่คว่ำกฎหมายงบประมาณที่เป็นกฎหมายสำคัญถึงขั้นรัฐบาลต้องลาออกเพื่อรับผิดชอบเนื่องจากงบประมาณเนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนนะคะที่ปัจจุบันก็มีภาวะเดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจและก็สถานการณ์โควิดอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการคว่ำรัฐบาลผ่านวิธีไม่รับหลักการร่างกฎหมายการเงินเนี่ยจึงกระทบต่อประชาชนโดยตรงและที่ผ่านมาฝ่ายค้านก็แสดงออก ว่านะคะอย่างมากเนี่ยก็คือเป็นการแสดงออกในการงดออกเสียงเท่านั้น และก็มาที่การอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลค่ะหรือว่าทั้งคณะของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 151 โดยทางคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เคาะวันที่จะพูดคุยเพื่อกำหนดประเด็นและก็คือวันที่ 22 มีนาคมแล้วก็เป็นไปได้แหละค่ะว่าจะยื่นยติทันทีที่สภาเนี่ยเปิดสมัยประชุมกับเสียงไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่ต้องใช้ก็คือมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดนะคะที่มีอยู่ของสภาก็คือ 238 เสียงจากสมาชิกที่มีนะคะ 475 คน เพราะฉะนั้นเสียงสสที่พลเอกประยุทธ์ยังคุมไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จอาจจะเป็นรอยรั่วนะคะที่เสี่ยงในการพารัฐนาวาเนี่ยล่มกลางสภาได้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นมื้อค่ำกระชับสัมพันธ์ไมตรีของพรรคร่วมรัฐบาลครั้งนี้จึงไม่ต่างอะไรไปจากเกมเช็คเสียงเพื่อกระชับอำนาจของพลเอกประยุทธ์และก็เครือข่ายก่อนประเมินทิศทางว่าจะวางแผนอยู่ยาวแบบไหนดีนั่นเองนะคะเอาละค่ะจากคอลัมน์ที่ว่านี้เราไปต่อกันกับประเด็นทางด้านการเมืองในประเด็นอื่นๆกันต่อเลยนะคะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างไทยโพสต์นะคะก็จะลงข่าวเอาไว้พฤษภาคมเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะอันนี้ก็เป็นเพราะว่าเมื่อวานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ฟังคะก็ได้ ผ่าน นะคะได้เคาะในเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทม การเลือกสคนะคะสกนะคะแล้วก็การเลือกนายกเมืองพัทยากันออกมาเรียบร้อยแล้วซึ่งทางคุณวิษณุเครืองามค่ะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีที่ครม.เนี่ยแหละค่ะมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเสนอให้จัดการพิจารณากำหนดวันเลือกตั้งผู้ราชการกรุงเทพมหานครและก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสกว่าครม.เห็นชอบค่ะตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ และจากนี้ก็จะแจ้งไปที่กกต.เพื่อให้กกต.กำหนดวันเลือกตั้งนะคะแล้วก็แจ้งกลับมาที่ครม.อีกครั้งหนึ่งเมื่อกำหนดวันเลือกตั้งแล้วผู้ว่ากทม.ต้องลาออกค่ะภายใน3วันณเวลานี้นะคะเป็นเรื่องของกกต.ที่ใครจะไปออฟไซด์ไม่ได้ซึ่งกกต.จะแจ้งกลับมาที่ครม.เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะภายใน60วันนับจากวันที่8มีนาคมซึ่งก็เชื่อว่าจะตอบกลับมานะคะโดยใช้เวลาไม่นานค่ะอาจจะประมาณสัก 1-2 สัปดาห์นี้ละค่ะนี่ละทางด้านของอาจารย์วิษณุนั้นได้พูดเอาไว้นะคะและนอกจากนั้นคุณผู้ฟัง ทางด้านของอาจารย์วิษณุเองเนี่ยนะคะยังบอกอีกด้วยบอกว่าในส่วนของการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยานั้นนะคะจะมีการดำเนินการไปพร้อมกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องของกกต.และสำหรับนายกเมืองพัทยาค่ะเมื่อประกาศวันเลือกตั้งแล้วนายกเมืองพัทยานั้นต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีโดยไม่ต้องลาออกแตกต่างไปจากผู้ว่ากทมนะคะที่ต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีค่ะเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายคนละฉบับซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ถามในประเด็นนี้เหมือนกัน ส่วนในด้านของคุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าปัจจุบันนะคะสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นนะคะของกทมและก็เมืองพัทยาซึ่งครบวาระการดำรงตำแหน่งแล้วแต่ว่าโดยที่นะคะสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นของกทมและก็เมืองพัทยานั้นยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามประกาศคสช.และคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่เกี่ยวข้องทางกระทรวงมหาดไทยเองก็มีความพร้อมนะคะในการเลือกตั้งแล้วก็ทางสำนักงานกกต.เองก็ได้จัดทำแผนงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นของกรุงเทพและก็เมืองพัทยาแล้วก็คาดว่าจะให้มีการเลือกตั้งได้ก็ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยแหละค่ะส่วนท่าทีของผู้ว่ากทมคุณผู้ฟังพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราชกิจจานะคะยังไม่มีประกาศราชกิจจานุเบกษาเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนจากกกต.เพราะฉะนั้นก็ยังชั่งใจอยู่แหละค่ะว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมดีไหมแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดค่ะนี่ผู้ว่าว่าอย่างนั้นแต่ถ้าคิดแล้วเนี่ยนะคะมันง่ายนิดเดียวซึ่งกำลังดูอยู่ว่าสื่อยังรักเราอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดรักเราก็จะลงซึ่งก็อยากจะรอให้ชัดเจนก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเลือกวันที่เท่าไหร่และรับสมัครเมื่อไหร่ผู้สื่อข่าวก็ถามเลยนะคะบอกว่าถ้าหากว่าตัดสินใจลงสมัคร รับเลือกตั้งเนี่ยจะลงสมัครในนามพรรคอะไรพลตำรวจเอกอัศวินก็บอกว่าผมไม่มีพรรคมีแต่พวกถ้าสมมติกกต.ประกาศวันนั้นนี่มาถามได้เลยที่มีการคาดการณ์วันมาเนี่ยก็เอาให้ชัวร์ๆก่อนเกิดฟ้าถล่มดินทลายไม่ได้เลือกตั้งส่วนเรื่องจะลงสมัครหรือไม่ต้องดูว่าพร้อมไหมตอนนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้กำลังถามตัวเองเหมือนกันว่าพร้อมหรือเปล่าอายุไม่เกี่ยวทีมงานไม่ต้องเพราะว่าเป็นวันแมนโชว์อยู่แล้ว ชอบฉายเดี่ยวผมเป็นประเภท เอเชียเล่นนะคะเล่นเป็นทีมไม่เป็นนะคะเป็นประเภทเอเชียคือเล่นเป็นทีมไม่เป็นชอบเล่นเดี่ยวและนอกจากนี้ก็ต้องดูครอบครัวด้วยว่าอยากให้เล่นการเมืองไหมเพราะไม่ใช่นักการเมืองอาชีพแต่ว่าโตมาจากการเป็นข้าราชการค่ะ